สวัสดีค่ะ คนทุ่งกุลาร้องไห้มื้อนี้ มาบ้านมื้อนี้มื้อที่สอง สิพามาเบิ่งสวน อันนี้คือบักเขียบเนี่ยค่ะ บักเขียบบ้านเฮานี่แหละ อันนี้คือสวนนอกบ้าน บ่แม่นสวนในบ้าน มื้อวานนี่ถ่ายสวนในบ้าน มื้อนี้ก็เลยสิมารีวิวสวนนอกบ้านนี่ให้เบิ่งค่ะ เบิ่งบักเขียบบ้านเฮาติค่ะ มันแล้ง หน่วยมันก็บ่ใหญ่ดอกหวา เทิงบักเขียบ เทิงบักส้ม บ้านเฮาเอิ้นบักเขียบเนาะค่ะ คนภาษาไทยเฮาเอิ้นน้อยหน่า ปลูกไว้ค่ะ บ่มีคนกินดอกค่ะ ปลูกไว้ซื่อๆ มีที่อยู่นี่ก็เลยปลูกไว้ค่ะ ให้ลูกให้หลานไป บักเขียบอันนี้คือส้มเลยค่ะ นี่ต้นส้ม หน่วยกะดกอยู่ค่ะ หังแต่ว่ามันแล้ง หน่วยมันก็สิบ่ใหญ่บ่โตเท่าใด พุ้นนะคะ หน่วยส้มพุ้น ส้มเขียวหวานเด้อค่ะ ทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นซุปีค่ะ แต่ว่าหังสภาพอากาศมันแล้ง แซ่บอยู่เด้อค่ะ ส้มต้นนี้ มีหลายต้น มีทั้งเบิดหกต้น มันก็มีมันสารพัดมันปลูกไว้ อันนี้ก็บักนาว ปลูกหลายแม่นบักเขียบ เพิ่นปลูกถิ่มไว้ซื่อๆดอกค่ะ อันนี้บักนาวค่ะ บักนาวแป้น ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ได้ใส่หยัง บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยา หล่นเต็มพื้นอยู่ เบิ่งติล่ะ บักนาวบ่มีคนกิน บ่มีคนอยู่บ้าน ลูกหลานก็มีแต่ไปอยู่ฟาร์มเบิด ปลูกต้นไม้ต้นไหล ปลูกแนวอยู่แนวกินไว้ในสวน บ่มีคนกิน เบิ่งบักนาวติค่ะ เบิ่งบักนาว หล่นเต็มพื้นอยู่ค่ะ เบิ่งแน่ มีแต่บักนาวหล่นเต็มพื้น มันแล้ง หน่วยมันก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ อันนี้ก็คือต้นส้ม ต้นส้มปีนี้แห้งแล้งแฮงหลาย มันบ่ดก หล่นถิ่มคือกันนี่ ส้มก็ได้ อันนี้ต้นขมุกบ้านเฮา อันนี้เพิ่นว่าต้นอีหยังนอนี่เนาะ ต้นมะยงชิดหรือต้นอีหยังนี่แหละ แต่ก่อนนี่บักม่วงแอปเปิลอยู่นี่ดกดกหล่นเต็มพื้นมันบ่มีคนกิน ทางพี้ว่าสิมีไม้พะยูง บักม่วง หน้าบักม่วงก็บ่มีคนกินหล่นเต็มพื้นอยู่คือกัน ลูกหลานไปเฮ็ดฟาร์มอยู่ประจวบ บ่มีคนอยู่บ้าน เบิ่งบักเขียบติเห็น บ่มีคนกิน ขอโทษเด้อค่ะ เมื่อกี้นี่ย้อนแสงไปหน่อย <coughs> ทุ่งกุลาฮ้องไห้เด้อค่ะนี่ คันแม่นบ่แล้งนี่ โอ้ย แนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากดอก ผลหมากรากไม้ปลูกเบิดซุอย่างซุแนวในสวน บักเขียบนี่ขนไปไสบ่เบิดดอก เบิ่งหน่วยติละคุณ คันแม่นบ่แล้งมันก็สิหน่วยใหญ่อยู่ อันนี้มันแล้ง แล้งหลาย สวนผลไม้ทุ่งกุลาฮ้องไห้ ลูกหลานบ่มีคนกินดอก เขาใหญ่เบิดแล้ว เขาไปทำการทำงานเบิดเลย บ่มีคนอยู่บ้าน ปลูกหยังไว้ก็บ่มีคนกิน ปลูกไว้ให้นกให้กากินไป อันนี้คือสวนนอกบ้านค่ะ มื้อวานนี่ก็สวนในบ้าน มื้อนี้คือสวนนอกบ้าน สิย้อนแสง นี่ก็ต้นกระท้อน กระท้อนหวาน อันนี้ต้นขมุกบ้านเฮานี่มันแกงกินเป็นบ่ ได้ยินเขาเจ้าว่าแกงกินเป็น แต่เฮาบ่เคยแกง โอ้ พุ้นส้มลูกพุ้นสุกแล้วพุ้น ต้องหาตะกร้ามาสอย ตะกร้อมาสอย เขาเจ้าเอาไม้ตอยมาไว้นี่เด้ โอ้ย น้ำ บ่มีตะกร้อสอยเว้ย ลองเบิ่งกันนะ เอาถึงบ่ บ่ถึงซ้ำ ต้องหาไม้มาสอย มาซุเทื่อถือไม้มาสอยนำ บ่ได้เอาไม้มาเลย บ่ สอยบ่ได้ ลูกหลาน บ่มีลูกเล็กเด็กแดงคือเฮือนอื่นเพิ่น ปลูกหยังไว้ก็บ่มีคนมากิน มีแต่ให้นกให้หนูกินไป กิ่งนี่งามอยู่ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ ว่าสวนมันแล้งมันแห้ง มันก็มีผลหมากรากไม้อยู่ หังแต่ว่ามันหังหน่วยบ่ใหญ่ มันแล้งแฮงเนาะ หลายก็แม่นบักเขียบนี่ล่ะ นี่เพิ่นตัดออกหลายแล้วเด้นี่ เอาไว้บ่กี่ต้น เพิ่นว่ามันบ่มีคนกิน อยู่ในบ้านก็คือกัน บ่มีคนกิน มีแต่เพิ่นปล่อยถิ่ม ให้มันหล่นไป ถิ่มไป เป็นปุ๋ยไป นี่ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ มารีวิวให้เบิ่งซื่อๆ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบก็กดติดตามให้แด่เด้อค่ะ คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น คนทุ่งกุลาฮ้องไห้นี่ล่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาบ้าน มาเยี่ยมบ้าน มาเบิ่งสวน มาเบิ่งที่เบิ่งทาง มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เฮ็ดเทิงสวนทุเรียน เฮ็ดปลูกไว้สารพัดล่ะค่ะ มีที่ดินก็ปลูกถิ่มไว้ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ